แต่อยากอยากจะแซวเรื่องนี้มากเลยอ่ะเพราะล่าสุดเนี่ยนะดิฉันก็ตามดู ไอ จี เขาเนาะตามดู ไอ จี ทั้งฝ่ายผู้หญิงนะทั้งตัวเขาด้วยเหมือนหนุ่มคลั่งรักยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
แหมก็ไม่แปลกผมก็เคยดูเขาสัมภาษณ์เขาบอกว่าผมยอมรับเลยผมรักเขามากโอ้โหเขาพูดคำนี้
อะไรจะขนาดนี้ยอมรับตัวตนไหมฮะที่เขาแซวว่าคุณเป็นหนุ่มคลั่งรัก
ก็ได้นะครับก็ก็ได้ครับก็ได้ครับ
แน่
ก็เรียกว่าความรักแบบว่าดูหวานฉ่ำหวานชื่นสุขงอมเต็มที่
ก็น่าจะคลั่งหรือหรอกก็นั่นก็สวยขึ้นทุกวันทุก
ขอบคุณครับ
ยังไงก็ถือโอกาสแสดงความยินดีเลยเพราะได้ข่าวว่ากำลังจะมีข่าวดีถูกไหมฮะ
วันเนาะ
ผมอยากรู้ว่ามาจากไหน
อ๋ออยากรู้มาจากไหน
มาจาก
ทุก
มา
ก็มาจากพี่
วันนี้
จากเราเนี่ย
นี่แหละ
ทุกวันนี้คนไลน์มาหาผมไปไหนก็ถามแต่เรื่องที่ผมมาจากไหนยังครับยังเลยครับตอนนี้กำลังทำงานกันอยู่กำลังแบบว่าสร้างเนื้อสร้างตัวครับน่าจะ
เดี๋ยวนี้เลย อืม
enjoy กับงานไปยังยังยังไม่รีบครับ
มีมีคุยคุยกันไหมคะ
ใช่
แค่คุยกันว่าเพื่อนๆแต่งแล้วหรืออะไรแบบเหมือนคุยแบบทั่วๆไปครับตามอายุ
อืม
อ่ะถ้างั้นถามตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าทางฝั่งนี้เขาชัดเจนไปแล้วเ
อ่า ใช
โอ้ผม
ขาคุกเข่ากันไป
่
ผมรู้ว่าต้อง
แล้ว
มี next
นิดนึง
นั่ง นั่งอยู่เฉยๆว่าเมื่อไหร่จะถึงข่าวของ
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงผมขอเข้าห้องน้ำ
ถึงแล้วล่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ทันแล้วครับ
อ่ะก็มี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 กำหนดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ก็จริงๆอ่ะต้องแต่งเมื่อปีที่แล้วละก็ขอเขาไว้ตอนที่ก่อนโควิดนะครับตอนไปที่ญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็ต้องต้องเสร็จแล้วมันก็เกิดโควิดขึ้นมาก็เลยไม่ได้จัดงานเพราะว่าพี่สาวผมก็อยู่แคนาดาแล้วญาติผมก็อยู่อเมริกา
อ๋อ
ก็ตอนนี้แคนาดามันยังปิดประเทศอยู่
อืมอืมอืม
นอกจากที่ว่าจะได้วัคซีนแล้วถึงจะออกจากประเทศได้อะไรเงี้ยก็น่าจะต้องรอสักพักหนึ่งน่าจะ
อืม
ถ้าไม่งั้นจัดไปคนสำคัญเราก็มาไม่ได้
ปีหน้า ใช่
มาไม่ได้
ก็แต่ก็คุยกันเล่นๆนะถ้าจะจัดไม่ได้สักปีนึงงั้นก็ซูมเลยไหม
แต่งงานผ่านซูมเงี้ยเหรอ
แต่งงานตามใช่ใช่
เออก็เก๋ๆนะ
แต่อยากขอย้อน moment ไปสักนิดหนึ่ง การที่เราแบบตัดสินใจ เนี่ยขอแต่งงานเนี่ยแล้วไปต้องเจาะจงไหมต้องเป็นที่ญี่ปุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นนะคะ
คือมันก็ตอนนั้นไปเที่ยวใช้เวลาไปเที่ยวประมาณสองอาทิตย์ก็เลยผมคิดว่าน่าจะเป็น moment ตรงนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่บังเอิญว่าตอนนั้นที่จะไปขอมันจะเป็นที่จะต้องขึ้นไปบนภูเขาใช่ไหมฮะ
อือฮึ
แล้วผมก็กะจะไปขอที่บนภูเขา
อืม
แต่เขาบอกเขาขี้เกียจเดินแล้วเราก็จัดไว้เต็มที่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปเจอร้านร้านหนึ่งก็ไม่มีเวลาแล้ว เราต้องขอวันนี้แล้วแหละตอนนี้นะเก็บไว้นานแล้วมันอึดอัดเลยก็เลย
เออเออเออ
ก็เลยไปที่ร้านอาหารนันหนึ่งก็เป็นร้านเล็กๆแล้วมีแต่คนญี่ปุ่นในเมืองนั้นเมืองเล็กๆมากเลยที่แบบเวลาจะพูดอะไรก็ต้องใช้เอ่อ
ค่ะ
translator อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ก็พยายามบอกเจ้าของร้านเออเนี่ยเราจะกำลังจะขอเขาแต่งงานแล้วมีอะไรพิเศษแล้วเราก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าจะคุยได้เสร็จก็เลยขอตรงนั้น
อืม
ก็เลยเออก็เลยเกิดโมเมนต์ตรงนั้นมาผมก็รู้สึกเขินเหมือนกัน
อืม อืม
พูดว่าไงอะตอนขออะ
ก็แต่งงานกับผมนะ
เอ
โอ้
อ่าแล้วแล้วแล้วตอบว่าไงอ่ะ
อ
ยินดีค่ะ ทางทางเราไม่มีปัญหาเลยค่ะถ้าได้รับเกียรตินั้นเราจะปฏิบัติงานอย่างเต็มที่
นะอ่ะก็แสดงความยินดีด้วยแค่ฟังเรายัง
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ยิ้มเลยเนาะมันหุบยิ้มไม่ได้อ่ะ
ใช่ ไม่เลยขนาดเขาพูดตอนนี้แม้ว่าจะขอไปแบบปีกว่าๆแล้วใช่ไหมคะยังยิ้มเขินอยู่เลยอ่ะดูดิ
อืมอืม
เขินอยู่ครับ
แสดงว่าเป็น moment ที่แบบประทับใจของเขาครั้งหนึ่งนั่นแหละแต่ขอโทษนะคะชาวบ้านเนี่ยนอนอยู่บ้านนะแต่ขอโทษสองคนนี้นี่ดวงขาขึ้นจริงๆเลยอ่ะโควิดก็ทำอะไรพวกเขาไม่ได้คุณก็ทำร้านมีร้านตัดผมสวน
ใช่เลย ตัดผมใช่ไหม
ครับผม
กระแสชาวบ้านเนี่ย
เป็น barber shop ครับ
คำคำว่า barber แปลว่าผู้ชายเท่านั้นป่ะ
ใช่ครับผู้ชายเท่านั้นก็คือจะเป็นแบบว่าเก้าอี้เก้าอี้เดียวพอเข้าไปเราก็จะสระผมให้แล้วก็
เก้าอี้เดียวเหรออ๋อเก้าอี้เดียวหมายความว่าสระผมเสร็จปุ๊บก็หมุนกลับมาแล้วตัดตรงนี้เลย
ใช่ ที่ที่ผู้ชายจะนั่งก็หัน อ๋อจะเป็นซาลอนเนี่ยจะต้องลุกไปสระผมอะไรเงี้ยวุ่นวายใช่ไหมของเราก็มีทั้ง
เออ
shave มี hot shave มี scrub หน้าสำหรับผู้ชายมีมาร์กหน้าสำหรับผู้ชายอะไรเงี้ยครับ
ร้าน
ผมไปได้ไหมครับอย่างเงี้ย
ร้านอยู่ที่ไหนอะฮะร้านนี้
อยู่ที่ อาร์ ซี เอ ครับอยู่ที่ อาร์ซีเอตรงข้ามกับ
อ่าใกล้
Hotman Fitness นะฮะ Hotman Fitness เป็นผู้ชายหล่อๆ
อ๋อ
ๆใช่ไหม
บ้อม
อ่ะใครสนใจก็ไปได้ชื่อร้านเลยนะ
ๆชื่อ Smith Secret Barber Shop ครับอยู่ที่ อาร์ ซี เอ ครับ
ที่ต้มยำอมรินทร์